ข่าวดีแชร์ได้
คอมพิวเตอร์เพื่อน้อง ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์กับโครงการคอมพิวเตอร์เพื่อน้องมูลนิธิกระจกเงาโดยคุณบุญยิ่งไม้เท้าทองได้ร่วมกันทำความดีช่วยเหลือและให้ความรู้แก่น้องๆพร้อมส่งต่อให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนคอมพิวเตอร์ในการเรียนการสอนของโรงเรียนทำให้นักเรียนมีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง
เรียนทุกคนในโรงเรียนนี้นะครับจำนวน 50 กว่าคนจะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทุกคนนะครับเพื่อใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนประคองศิลป์นะครับปทุมธานีนะครับวันนี้เราเป็นโรงเรียนนำร่องนะครับในการเรียนการสอนนะครับโดยใช้ Google Chrome Flex นะครับ ใครมีคอมพิวเตอร์นะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็สามารถแจ้งมาที่โครงการคอมพิวเตอร์เพื่อน้องนะครับเราจะมีรถในการออกไปรับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อส่งต่ออุปกรณ์เหล่านั้นนะครับให้กับเด็กนักเรียนนะครับทั่วประเทศที่ขอกับทางโครงการมานะครับ